อยู่ตรงนู้นไหมอะ เลยเลยอีกอ่ะมันไม่ได้เหยียบเส้นนะ เออมันไม่ได้เหยียบเส้น
เลี้ยวขวาหน่อย
ยืนแป๊บหนึ่งเลยนะ
ช่วงนี้เข้าลมณ์ดี ยังค้างมาตั้งแต่วันอาทิตย์
จริงจริง
เออเราทำไมไม่ร้องเพลงเสาร์อาทิตย์ ไม่มีคนถามหารหัสดาวน์โหลดแล้วนะ
เดี๋ยวใครถามใครถาม
แต่จำไม่ได้นะแต่งสดจริง
สุดยอดจริง
สดตรงนั้นเลยครับ
ยังไงเวลาเราเราเล่นเราเราต้องชมเขาน่ารักเราคิดยังไง
ก็เป็นตัวละคร
อ๋อหรือว่าพระเอกต้องเชื่อว่านางเอกน่ารัก
อ้าวพี่เขาไม่น่ารักเหรอ
ไม่ผมถามว่าคุณดูเขาเป็นตัวละคร
พี่โน่ชวนลายทั้งสวยทั้ง
โอ้นี่ยากมากเลย
ก็ไม่พูดก็ได้ไม่ว่าค่ะ
ทั้งสวยทั้งเก่งจิตใจดี ตรงนั้นอ๋อคือ
ad-lib ไปอีกด้วยนะ
ได้
เมื่อตามบทขอให้ ad-lib
เอา inner ไหนครับเอา inner แบบในเป็นตัวละครใช่ไหมครับ
ครับครับ ตัวละครเรื่องนี้นะไม่ใช่โจรนะ
ห้าสี่